คุณคิดว่าการดูแลตัวเองสำคัญไหม การดูแลตัวเองไม่ได้แปลว่าคุณจ่ายเงินหนักเพื่อศัลยกรรม แต่มันคือการที่คุณดูแลตัวเองจาก basic ไปสู่ขั้น advance คำตอบ yes no กลับมากับ เอ็ม เจ เอ็กซ์ Entertain อีกครั้งนะคะ คำตอบเนี่ยมันต้อง yes แน่นอน ทุกคนจะมีโอกาสได้ดูแลตัวเอง ไม่ว่าคุณจะมีรูปร่างหน้าตาผิวพรรณลักษณะทัศนคติอะไรยังไง ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ได้ อย่าลืมว่าโลกสมัยนี้มันก้าวไกลไปแล้วทุกคน ไม่ใช่เขาเรียกว่าก้าวหน้าไปแล้วทุกคน ไม่ว่าจะด้านของศัลยกรรมสุขภาพที่เราสามารถค้นหาได้จากอินเทอร์เน็ต หรือว่าสิ่งรอบด้านไม่ว่าจะมาจากสื่อต่างๆ ทุกคนสามารถดูแลตัวเองให้ดีขึ้นได้ แต่อยู่ที่ว่าคุณพร้อมจะดูแลตัวเองหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย อยากจะให้ทุกคนเริ่มดูแลจากทัศนคติก่อน ก่อนที่เราจะไปดูแลรูปลักษณ์ภายนอก เปลี่ยน mindset ก่อน คุณอาจจะคิดว่าคุณทำไม่ได้ คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ คนอื่นเขาดูดีกว่า ไม่ไม่ คุณต้องเปลี่ยน mindset ก่อน เขาจะดีกว่าคุณแค่ไหน เราสามารถที่จะขึ้นมายืนในจุดที่ดีขึ้นได้ ถ้าคุณน่ะมีความเชื่อมั่นและเปลี่ยน mindset ก่อน เขาทำได้ เราทำได้ เนี่ย ยิ่งถ้าเราเห็นเขาทำได้ เราไม่ควรอิจฉาเขา แต่เราควรจะ หุย เขายังทำได้เลย เราต้องแบบ เฮ้ย สนับสนุนผลักดันตัวเองให้ไปดีขึ้น แบบ เออ เขาเป็นไอดอลเราเงี้ย ไม่ใช่แบบไปอิจฉาริษยา หรือว่า เออ คือต้องเปลี่ยน mindset บ้งของคุณก่อน ถูกไหม อ่ะ สองนะคะ คือทุกคนจะต้องถามว่าดูแลตัวเองอะยังไงใช่ปะ พอเปลี่ยน mindset ปุ๊บ อ่ะ แล้วเราค่อยมาเปลี่ยนภาพลักษณ์เราก่อน ทีนี้เนี่ย ภาพลักษณ์ของคุณเนี่ย คุณจะเริ่มเปลี่ยนจากอะไรอะ จากคนที่ แอมเคยเห็นนะ บางคนอะ ผมเผ้ารูปร่างหน้าตาคือทิ้งอะ คือพอรู้ว่าตัวเองไม่ได้ไปยืนจุดที่ควรจะยืนอะ ก็ทิ้งเลย ก็คือแบบเออไม่สนเรื่องของชาวบ้าน ฉันจะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้มันก็ไม่ได้ มันยิ่งแบบ แต่ถ้าคุณโอเค ไม่เป็นไร จุดไหนสามารถแก้ได้ ไปแก้ตรงนั้นก่อน เช่นแบบ คุณเป็นคนแบบ โอ้โห ขี้เกียจมาก น้ำไม่อาบ ฟันไม่แปรง อัน อันเนี้ย อันเนี้ยคือควรจะเปลี่ยนตัวเอง เพราะว่าถ้าเราไม่เริ่ม อ่า twenty-one day challenge คือไม่เริ่มเปลี่ยนตัวเองตั้งแต่แบบวันแรก แล้วมันจะครบ ยี่สิบเอ็ด วัน หรือมากกว่านั้นได้ยังไง แล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีได้ไง อย่าเอาความขี้เกียจเนี่ยมาฉุดคุณไว้ว่าแบบ เออ ช่างไม่ได้อะไร เออ ก็ ก็ งั้นคุณก็จงไปอยู่จุดเดิมของคุณ เพราะว่าคนอื่นเขาพร้อมจะพัฒนาตัวเองตลอด ข้อที่สองที่บอกว่าคุณอาจจะต้องเปลี่ยนตัวเองก่อน ก็คือ สมมุติว่า อ่ะ อย่างที่บอกว่าน้ำไม่อาบ ฟันไม่แปรง ผมไม่สระเงี้ย เออ ก็ ก็ค่อยๆเปลี่ยนก่อน เสร็จแล้วพอเปลี่ยนตรงนั้นปุ๊บ เปลี่ยนลักษณะรูทีนน่ะ ก็คือเปลี่ยนความแบบเป็น daily ที่เราทำเป็นประจำ พอเปลี่ยนตรงนั้นได้ปุ๊บ คุณก็ไปดูอ่ะ เออ ถ้าฉันมีเงิน ฉันไม่ได้ลำบากอะไร การที่คุณจะไปดูแลผิวหน้า ผิวกายอะไรเงี้ย ก็จงไปทำ ไม่ว่าจะทำมากทำน้อย เอาให้มันแบบว่าพอดี พอดีในที่นี้คือแบบไม่ได้แบบว่า พอเราเอาตัวเองไปลงขนาดนั้น แล้วก็แบบเสพจนแบบโอ้โห ไม่เป็นตัวเองอะไรเงี้ย แบบเอา เอาให้รู้ว่า balance เรามันอยู่ตรงไหน เพราะบางคน ทำอ่ะมันใช่มันก็เป็นเรื่องของเขาแต่ว่าพอแบบเขาติดอะทุกคนมันเหมือนสิ่งเสพติดอะพอคุณแบบว่าเอาตัวเองเข้าไปอยู่จุดนั้นกลายเป็นว่าเขาเสพหนักกว่าเดิมอีกก็คือใจเย็นๆทุกคนทุกคนต้องค่อยๆดูความเหมาะสมเพราะบางคนอะไม่ทำเยอะนะแต่แบบกลับมาดูแลในด้านอื่นเช่นอะออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์ดูแลผิวพรรณสระผมอาบน้ำอย่างเงี้ยแค่นี้เขาก็สวยในแบบของเขาแล้วโดยที่เขาไม่จำเป็นต้องไปทำศัลยกรรมขนาดหนักแบบว่าเฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวสังคมไม่ยอมรับอะไรเงี้ยไม่ใช่ทุกคนคนถ้ามันจะดูดีนะมันไม่ใช่แค่ภายนอกนะทุกคนแต่ว่ามันคือภายในสมมติอ่ะภายนอกคุณโอเคละแต่ว่าถ้าคุณแบบเฮ้ย mindset ดีอย่างเงี้ยคิดดีทำดีใช้ชีวิตดีเออไม่เป็นตัวปัญหาของประเทศอะไรเงี้ยเออมันก็จะแบบว่ายิ่งส่งเสริมให้คุณน่ะดีขึ้นถามว่าแบบไหนเรียกสวยแบบไหนเรียกไม่สวยไม่มีกฎตายตัวทุกคนคุณจะผิวพรรณแบบไหนรูปร่างหน้าตาแบบไหนแต่สำคัญที่สุดในระหว่างที่คุณดูแลตัวเองเนี่ยมันมีข้อพิพาทอะไรไหมเช่นอะที่ที่บอกว่ามันไม่มีกฎตายตัวคือคุณจะมีรูปร่างหน้าตาผิวพรรณแบบไหนถ้ามันไม่ได้ลำบากคุณเกินไปเช่นสมมุติว่าคุณลดน้ำหนักมาได้แล้วสิบกิโลอะแล้วคุณรู้สึกว่าคุณพอใจกับตรงเนี้ยอันนี้ก็คือความสวยของคุณถูกปะไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหมาตรฐานสี่สิบห้ากิโลกรัมต้องขาวประดุจอมวยหรือว่าแบบผิวคล้ำไม่ได้หรือแบบว่าตาต้องโตจมูกต้องแบบโด่งเป็นพินอคคิโอหรือปะเพราะทุกคนมีความสวยในแบบตัวเองแต่ว่าแค่คุณน่ะต้องมาโฟกัสให้ถูกสมมุติว่าคุณกลับไปดูรูปเก่าอะแล้วคุณมาดูรูปปัจจุบันเฮ้ยมันเปลี่ยนแบบคนละคนอะเธอมันดีขึ้นอะไรเงี้ยเออเนี่ยเขาเรียกว่ามาถูกทางแล้วเขาเรียกว่าการดูแลตัวเองในแบบที่ดีขึ้นขึ้นเผลอพูดก่อนถึงจะข้อสามงานหยาบนิดนึงก็คือการออกกำลังกายถูกไหมการควบคุมอาหารการกินผักผลไม้บางคนไม่สามารถกินผักได้อะคุณก็ไปดูอะถ้าฉันไม่กินผักฉันจะไปคีโตดีไหมหรือว่าฉันจะไปพาเลโอก็คือดูตามบริบทร่างกายแต่ต่อให้ผ่านมาร้อยยุคสมัยถูกปะอันนี้คือ basic ที่กินอาหารดีออกกำลังกายดีนอนหลับพักผ่อนดีศัลยกรรมเนี่ยมันคือเพิ่งเพิ่มเข้ามาหรือแม้กระทั่งครีมบำรุงผิวแล้วก็ดื่มน้ำทุกคนอันนี้สำคัญมากอยากจะดูดีขึ้นการดื่มน้ำสำคัญที่สุดคุณอาจจะไม่สามารถดื่มน้ำได้วันละสามลิตรแต่คุณสามารถเลือกจะดื่มน้ำที่มีขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรได้แค่เนี้ยมันก็โอเคแล้วเริ่มจาก หนึ่งจุดห้า ลิตรค่อยๆเพิ่มมาเป็นสามลิตรต่อวันสามลิตรก็คือลิตรอย่างขวดประมาณนี้ทุกคน เอช ทู โอ อันนี้ หนึ่งจุดห้า ลิตรเรากินเช้าใช่ไหมออกกำลังกายแล้วก็เกาะหลังเที่ยงแล้วก็ไปกรอกน้ำใหม่แล้วก็ดื่มอีกขวดนึงก็เป็นสามลิตรพอดีซึ่งการที่เราดื่มน้ำประมาณนี้เอาจริงๆไงศัลยกงศัลยกรรมนี่อยู่แทบไม่ต้องเข้าเลยนะเพราะว่าอยู่ได้ผิวที่ดีขึ้นได้สุขภาพที่ดีขึ้นร่างกายก็ดีขึ้นยิ่งถ้าคุณออกกำลังกายเป็นประจำอาจจะไม่ได้ออกทุกวันแต่อย่างน้อยคุณแบบเออสิบ สิบนาทีก็ได้ถ้าเกิดพวกคุณอะไม่สะดวกแต่อย่างแอมเนี้ยขั้นต่ำนะ ยี่สิบห้า อาจจะสูงสุดก็ได้ประมาณ สี่ถึงแปดสิบ นาทีต่อวันอะไรเงี้ย คือพอเราไปออกไปอะไรเงี้ย มันยิ่งแบบโอ้สดชื่นแบบ แต่จะดีมากทุกคน อย่าลืมนะ คือต้องนอนให้เร็วขึ้นนะ ไม่ใช่แบบว่าโอ้โหดูแลมาอย่างดี ไปขาดตอนไม่นอน นอนหลังเที่ยงคืนอย่างเงี้ย ก็จบเหมือนกัน เพราะทุกอย่างมันต้องเข้ามาสัมพันธ์กัน แต่ว่าถ้าคุณแบ่งเวลาไม่ได้ คุณคิดว่าคุณมีเวลาจัดการชีวิตตัวเองยังไง มันคงไม่มีใครทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมั้ง อันนั้นมันก็หุ่นยนต์เกินไป อย่างน้อยมันก็แบบ ถ้าถ้าคุณออกกำลังกายไม่ไหวอ่ะ คุณเปลี่ยนในชีวิตประจำวันไปเดินแทนการใช้ลิฟต์ การใช้ รถสาธารณะ แต่ถ้ามันร้อนอย่างเงี้ย อ่ะ อยู่ในสำนักงานหรืออยู่เงี้ย คุณก็พยายามเดิน แต่อย่าแบบนั่งจนแบบขี้เกียจหรือแบบไม่ลุกเดินเหินอากาศอย่างเงี้ย มันก็จะแบบไม่นี่ใช่ไหมทุกคน แล้วก็ในเรื่องของอาหาร อย่างที่บอกว่าอย่าลืมทานผักด้วย ถ้าไม่ทานผักมีวิตามินหรืออะไรส่งเสริมเข้าได้ไหม ส่วนในเรื่องของความเครียด โอ้ย ประเทศสมัยนี้ก็คือแบบว่ามันก็เครียดใช่ไหมทุกคน แอมก็เข้าใจแบบว่ามันไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากความเครียดได้ขนาดนั้น แต่ว่าคุณต้องมีวิธีสิ คุณต้องแบบว่า เฮ้ย ฉันต้องแบบว่าหูฟัง มีเพลง มีอะไรอย่างนี้แบบช่วยคลายเครียดอะไรเงี้ย เพราะว่า มันก็สำคัญ ทุกอย่างมัน มันก็เออนั่นแหละ มันก็คือส่วนที่จะทำให้คุณ ดูดีขึ้น จากการที่คุณรักตัวเองมากขึ้น เอาเวลาไปโฟกัสให้ถูกจุด ถูกต้อง ถ้าทุกคนเนี่ยมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับชีวิต สนใจปรึกษา เอ็ม เจ Entertain ก็ฝากทางด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็ เอ็ม เจ Entertain วันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ อาจจะแบบว่า บ้องๆนิดนึง แต่ว่าเราจะพยายามนำเสนออะไรที่มันดูแบบเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นนะคะทุกคน การดูแลตัวเองไม่ได้แปลว่าคุณจ่ายเงินหนักเพื่อศัลยกรรม แต่มันคือการที่คุณดูแลตัวเองจาก basic ไปสู่ขั้น advance นั่นเอง ก็คือเริ่มจากนอนเร็ว ดื่มน้ำสะอาด กินอาหารที่มีประโยชน์ มีความสุขกับชีวิต ไม่เครียด แล้วก็ หันมาใส่ใจสภาพแวดล้อมแบบ เออ ถ้าตัวเองเป็นคนขี้เกียจ จะทำไงให้ตัวเองเป็นคนกระตือรือร้น อะไรเงี้ย เออ นะทุกคนฝากไว้แค่นี้ สำหรับวันนี้ เอ็ม เจ Entertain ก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ